สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เป็นประจำหลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราเจอกันครับ เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะทางเพจของ สาม plus News ชมได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันที่เรื่องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะว่าเมื่อคืนเป็นเกมนัด Boxing Day ครับ ยี่สิบหก ธันวาคมมีเตะกันทุกปีนะครับสำหรับฟุตบอลอังกฤษ เมื่อคืนเตะกัน เจ็ด คู่ คืนนี้ สอง คู่ และคืนพรุ่งนี้อีก หนึ่ง คู่ โดยใน เจ็ด คู่เมื่อคืนนี้สองคู่สุดท้ายเนี่ย อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงชนะ ก็เลยทำให้พวกเขาถึงเวลานี้นะครับทำคะแนนฉีกหนีแมนซิตี้ห่างเป็น แปด แต้มเล่นมากกว่า หนึ่ง นัด ในขณะเดียวกันครับนิวคาสเซิลเมื่อคืนก็ชนะ และก็ทำให้พวกเขาขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงแทนที่ของแมนซิตี้โดยการมีคะแนนมากกว่าแมนซิตี้ไป หนึ่ง แต้มแม้ว่าจะเล่นมากกว่า สอง นัดนะครับก็เลยทำให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เข้มข้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเราไปดูคู่สุดท้ายของเมื่อคืน ซึ่งเป็นเกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ยเป็นฝ่ายพลิกสถานการณ์ออกนำก่อนด้วยนะครับในนาที ยี่สิบเจ็ด จากการได้จุดโทษครับแล้วก็เป็นซาอิดเบนรามาอัดเข้าไปเต็มแรงกลางประตูเลยครับก็เลยทำให้ผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลหมดสิทธิ์ครับแต่เข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลใช้เวลารวม สิบหก นาทีทำสามประตูรวดเลยครับเริ่มจากประตูตีเสมอโดยบุกโยซาก้านาที ห้าสิบสาม ประตูแซงนำจากกราเบรียลมาติเนลลี่นาที ห้าสิบแปด และประตูเรียกว่าย้ำชัยชนะโดยเด็ดขาดเป็น สามหนึ่ง จากเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียซึ่งเป็นการโชว์ทักษะจับบอลหันหลังให้ปากประตูของเวสต์แฮมหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศาครับแล้วก็ยิงเข้าไปได้อย่างเฉียบขาดสำหรับลูกยิงของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนาที หกสิบเก้า อาร์เซนอลก็เก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกได้ สี่ นัดติดต่อกันแล้วนะครับคือ สาม นัดรวดก่อนหน้านี้พวกเขาก็ชนะในช่วงก่อนเบรกฟุตบอลโลกพอกลับมาปุ๊บเมื่อวานนี้ก็ชนะได้ต่อเนื่องอีกหนึ่งเกมก็ทำให้นำโด่งไปจ่าฝูงอย่างที่ได้บอกนะครับถึงเวลานี้ทิ้งห่างแมนซิตี้ไป แปด แต้มแล้วครับแฟนๆทีมปืนใหญ่เนี่ยน่าจะสบายใจอีกต่างหากด้วยนะครับเพราะว่า สิบสาม ฤดูกาลหลังสุดทีมที่เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกในช่วงคริสต์มาสคว้าแชมป์ได้ถึง สิบ ฤดูกาลเลยทีเดียวด้านเวสต์แฮมสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าไม่สู้ดีนะครับเพราะว่าพวกเขาแพ้สี่นัดติดต่อกันแล้วครับอยู่อันดับ สิบหก หรืออันดับ ห้า จากท้ายของตารางมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับหลังจากจบเกมที่เอมิเรตสเตเดียมมิเกลอาร์เตต้าเจ้านายใหญ่ของทีมอาร์เซนอลบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีความสุขกับผลงานของลูกทีมมากๆเลยครับที่คุมสติได้ดีแม้จะโดนเวสต์แฮมยิงนำไปก่อน
To spend more
สุดท้ายก็มายิง สาม ประตูรวดแซงชนะไปได้ในที่สุด
such an influence
นอกจากนั้นครับอาร์เตต้ายัง พูดถึง
personally in my career, the way I,
อาร์เซนเวนเกอร์ อดีตกุนซือของทีมปืนใหญ่ที่กลับไปที่สโมสรอีกครั้งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เวนเกอร์อำลาจากทีมอาร์เซนอลไปเมื่อปี
I see the game.
สองพันสิบแปด คนที่เห็นในจอภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับโดยอาร์เตต้าบอกว่าการปรากฏตัวของอาร์เซนเวนเกอร์ในสนามของอาร์เซนอลเป็นสิ่งพิเศษมากครับเพราะมันมีความหมายกับทุกคนในสโมสร อาร์เตต้าบอกว่าเขาหวังว่าเวนเกอร์จะมาหาเราบ่อยขึ้นเพราะว่าเขาคือผู้ส่งอิทธิพล อาร์เซนเวนเกอร์ถือเป็นหนึ่งในตำนานผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลเขาคุมทีมปืนใหญ่ตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ไปจนถึง สองพันสิบแปด รวมแล้ว ยี่สิบสอง ปีครับสามารถพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สาม สมัยในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด สองพันสอง และ สองพันสี่ และก็แชมป์ เอฟ เอ คัพอีกถึง เจ็ด สมัย รวมถึงการเป็นดับเบิลแชมป์ของอังกฤษคือได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลเดียวกันอีก สอง สมัยด้วยนะครับก็คือในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และ สองพันสอง นั่นเอง ส่วนนิวคาสเซิลครับก็เป็นอีกทีมที่ฟอร์มแรงต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อคืนนี้ครับพวกเขาบุกไปถล่มเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium สามประตูต่อศูนย์ครับคริสวูดเนี่ยทำประตูแรกจากการสังหารจุดโทษได้ตั้งแต่ สาม นาทีแรกอีก สี่ นาทีต่อมาครับเรียกว่าผ่าน เจ็ด นาทีแรกเนี่ยกลายเป็นนิวคาสเซิลนำ สองศูนย์ ไปแล้วนะครับมิเกล อัลมิรอนคนนี้ครับฟอร์มร้อนแรงมากนะครับยิงให้นิวคาสเซิลนำห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนที่โจลินตันจะทำประตูปิดท้ายให้เจ้าสาลิกาดงได้ในนาที สามสิบสอง นิวคาสเซิลเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยหกนัดติดต่อกันแล้วครับขยับขึ้นเป็นอันดับสองของตารางครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลครับก็ทำผลงานได้โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับเก็บสามคะแนนเต็มได้โดยการบุกไปพิชิตแอสตันวิลล่าสามประตูต่อหนึ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่ครับก็ยังคงยิงประตูให้ลิเวอร์พูลได้ต่อเนื่องนะครับทำประตูให้ทีมหงแดงขึ้นนำตั้งแต่ ห้า นาทีแรกครับถึงนาที สามสิบเจ็ดลิเวอร์พูลก็ได้ประตูนำห่างไปเป็น สองศูนย์ จากการแอสซิสต์ของซาลาห์ครับเปิดบอลสั้นๆให้เฟอร์ชิฟันไดยิงและลูกไปฉลับผู้เล่นของแอสตันวิลล่านิดหนึ่งนะครับแต่ก็เข้าประตูไปก็ถือเป็นลูกยิงได้ของฟันได ครึ่งหลังนาที ห้าสิบเก้า โอลิวัตกินส์เนี่ยมงให้เจ้าถิ่นวิลล่าไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสองครับแต่ท้ายเกมนาที แปดสิบเอ็ด เซฟานบาเซติช ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีครับเพิ่งจะถูกเปลี่ยนลงไปเป็นตัวสำรองนาที เจ็ดสิบเก้า อยู่ในสนามไม่ถึง สอง นาทีครับก็สามารถทำประตูที่สวยงามแล้วก็เป็นประตูย้ำชัยชนะให้ลิเวอร์พูลบุกไปพิชิตแอสตันวิลล่าได้ สาม ประตูต่อหนึ่งคนนี้นะครับบาเซติชครับ ผลของคู่อื่นครับคู่แรกสุดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับนอกเหนือจากคู่ของอาร์เซนอลเวสต์แฮมและอีกคู่ก็คือฟูลแลมคริสตัลพาเลสเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนำสเปอร์ก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกครึ่งหลังก็ขยับนำห่างไปเป็น สองศูนย์ แต่หลังจากนั้นครับสเปอร์ก็มาไล่ตามตีเสมอได้ตีไข่แตกจากแฮร์รี่เคนและประตูตีเสมอจากเปียร์เอมิลฮอยเบิร์กครับทำให้ไก่เดือยทองก็เก็บหนึ่งคะแนนไปได้อย่างหืดจับส่วนอีกคู่ลอนดอนดาร์บี้ก็เป็นเกมที่ฟูลแลมบุกไปถล่มคริสตัลพาเลสได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์เหตุผลสำคัญที่สุดก็เป็นเพราะว่าทีมอินซีที่ไม่ผงาดฟ้าคือพาเลสเนี่ยนะครับเหลือผู้เล่น เก้า คนในสนามครับก็เลยต้านไม่อยู่นะครับก็ตอนที่ เหลือ สิบ คนเนี่ยตอนนั้นก็ตามหลังอยู่ หนึ่ง ลูกแล้วนะครับพอมาเหลือ เก้า คนก็เลยโดนเพิ่มไปอีก สอง ลูกในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายวูฟแฮมตันบุกไปชนะเอเวอร์ตันได้ สองหนึ่ง และไบรตันก็บุกไปชนะซามตันได้ สามหนึ่ง ก็เท่ากับว่าเมื่อคืนนี้เกม Boxing Day เนี่ยเจ็ดคู่เนี่ยนะครับเจ้าบ้านแพ้ถึง ห้า คู่นะครับแล้วมีเจ้าบ้านเสมอแค่หนึ่งทีมคือเบรนท์ฟอร์ดและมีเจ้าบ้านชนะทีมเดียวก็คืออาร์เซนอลนั่นเองครับมาดูตารางรวมคะแนนล่าสุดครับอาร์เซนอลตอนนี้ก็นำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแข่ง สิบห้า นัดเก็บเพิ่มไปเป็น สี่สิบ คะแนนแล้วครับในขณะที่นิวคาสเซิลแซงแมนซิตี้ขึ้นไปอยู่อันดับสองโดยมีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลอยู่ เจ็ด แต้มแต่นิวคาสเซิลแข่งไป สิบหก นัดก็มากกว่าอาร์เซนอลหนึ่งเกมส่วนแมนซิตี้นะครับแข่งน้อยกว่านิวคาสเซิลสองเกมน้อยกว่าอาร์เซนอลหนึ่งเกมแมนซิตี้ตามหลังอาร์เซนอลห่าง แปด แต้มแล้วก็ตามหลังนิวคาสเซิลไป หนึ่ง แต้มแล้วนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลครับแม้ว่าจะยังอยู่อันดับ หก ของตารางนะครับแต่ก็ขยับมามีแต้มเหลือตามหลังแมนยูไนเต็ดแต้มเดียวครับโดยเล่นมากกว่า หนึ่ง เกมก็ต้องดูว่าคืนนี้แมนยูไนเต็ดจะเก็บ สาม คะแนนเต็มได้หรือเปล่านะครับพูดถึงลิเวอร์พูลครับ มีข่าวล่าสุดว่าทางสโมสร พี เอส วี ไอน์โดเฟน ได้เปิดเผยว่าพวกเขาบรรลุข้อตกลงในการขายโคดี้กักโปครับหัวหอกทีมชาติฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยครับหลายๆคนคงเห็นผลงานและฝีเท้าของเขากันไปแล้วในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ โดยไอนด์โฮเฟนบอกว่าขายกักโปให้กับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วครับตกลงกันด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์บวก add-on อีก สิบสาม ล้านปอนด์รวมแล้วก็จะเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับโดยกักโปจะเดินทางไปตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าคาดว่าจะเซ็นสัญญายาว หก ปีเลยทีเดียวครับเพราะว่าอายุถือว่ายังเป็น ดาวรุ่งอยู่ก็ว่าได้นะครับ ยี่สิบสาม ปีครับโคดี้กักโปโดยกักโปเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนครับทำไป เก้า ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบสี่ นัด ส่วนในฟุตบอลโลกที่ผ่านพ้นไปเนี่ยเขาก็ทำไป สาม ประตูโดยทำได้ สาม ประตูใน สาม นัดในรอบแรกนะครับให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ถือเป็นการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หลายๆคนคงเห็นข่าวนะครับว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นข่าวว่าต้องการอยากจะได้ตัวกักโปมาตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์หรือเมื่อช่วงก่อนออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับแต่ก็มีสื่อต่างประเทศเนี่ยรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยอยากได้กองหน้าตัวเป้าแท้ๆมากกว่าคือให้ไปแทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโดก็เลยไม่ได้จริงจังกับดีลของกักโปที่เป็นกองหน้ากึ่งปีกนะครับคือกักโปเนี่ย เมื่อตอนก่อนออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยเขาแสดงเจตนาว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดแต่กลายเป็นว่าแมนยูไนเต็ดก็ไม่ดึงตัวเขาไปอยู่ด้วยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดนี่เหมือนว่ามีสิทธิ์จะ คว้าตัวกักโปเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้แต่วันนี้ข่าวก็บอกว่ากักโปเตรียมจะไปอยู่กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แล้วนะครับแล้วก็มีข่าวบอกเหมือนกันครับว่าเอริกเทนฮากก็บอกว่าในทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขามีพวกผู้เล่นตัวจิ๊จ้าตัวริมเส้นอยู่หลายคนแล้วนะครับกักโปนี้เล่นเป็นกองหน้ากึ่งปีกนะครับเขาก็เลย อาจจะไม่ได้ถึงกับอยากได้แบบเต็มร้อยนั่นเองครับ คืนนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะสองคู่ครับเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของบ้านเรานะครับเชลซีจะเปิดแซมฟอร์ดบริดจ์พบกับบอร์นมัธจากนั้นในเวลาตีสามของบ้านเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิด โอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็ถือว่าเจ้าบ้านก็น่าจะชนะได้ทั้งคู่นะครับถ้าเจ้าบ้านทีมใดทีมหนึ่งไม่ชนะนี่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อมากๆครับ ยังอยู่ที่แวดวงฟุตบอลนะครับมากันที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับ ล่าสุดเนี่ยเดินทางไปถึงประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับเตรียมแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สามหลังจากที่เมื่อค่ำวานนี้เราโชว์ผลงานได้สวยหรูครับ เปิดบ้านถล่มฟิลิปปินส์ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวโดยเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเหมาสองลูกและก็ยังแอสซิสต์อีกหนึ่งลูกด้วยครับหลังจากจบเกมที่ไทยชนะฟิลิปปินส์ สี่ศูนย์ มาโนโพลกิ้งครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมช้างศึกก็บอกว่าไม่กังวลที่ทีมชาติไทยใช้โอกาสเปลืองหรือว่าเยอะแล้วจบสกอร์ได้ไม่มากนะครับ พร้อมกับยกเครดิตให้กับลูกทีมทั้งหมดที่เล่นได้อย่างเต็มที่ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายส่วนอาการบาดเจ็บของอุ้มธีรทรบุญมาทัน ทาง มาโนโพลกิ้งบอกว่าไม่หนักนะครับเป็นอาการตะคริวขึ้นเท่านั้นครับโดยเกมเมื่อวานนี้ครับไทยขึ้นนำ สองศูนย์ ในครึ่งแรกโดยธีรศิลป์แดงดาเจ้าหมุยเหมาคนเดียวทั้งสองประตูครับเพิ่มสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดตลอดกาลในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยนะครับสะสมนี่รวมแล้วเป็น ยี่สิบสอง ประตูแล้วครับก่อนที่ครึ่งหลังอดิศักดิ์ไกรษรจะบวกลูกสามตามด้วยสุพนันท์บุรีรัตน์แบ็คขวาที่ยิงประตูแรกของตัวเขาในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้นะครับไปฟังเสียงของมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำพูดถึงฟอร์มของทีมชาติไทยในเกมถล่มฟิลิปปินส์ สี่ศูนย์ ครับ
ก็เป็นเกมที่น่าพอใจมากนะคะ เนื่องจากว่าเราได้เล่นที่ <coughs> บ้านของเราเองนะคะ เป็นเกมเหย้า แล้วก็ได้มีถ่ายทอดสดด้วยทำให้แฟนบอลได้ดูนะคะ ก็เชื่อว่าการที่ได้ชัยชนะ สี่ศูนย์ เนี่ยจะเป็นการเรียกศรัทธาจากผู้เล่นคนที่สองคือแฟนบอลชาวไทย อย่าลืมนะคะ ปีที่แล้วเรามีความสุขไปด้วยกันนะคะ ได้แชมป์ ปีนี้อาจจะยากหน่อยแต่ก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านจริงๆจากใจเลยนะคะ ก็เกมต่อไปก็เอาใจช่วยเราหน่อยนะคะ ไปเยือนเป็นงานหนักมาก ไปเยือนอินโดนีเซีย น่าจะยากที่สุดในรอบแรก นะคะ แล้วก็ จะเล่นให้ดีที่สุด แล้วก็กลับมาเจอกันที่สนามธรรมศาสตร์แห่งนี้นะคะ อยากให้แฟนบอลเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ วันที่สองเจอกับกัมพูชา
ครับและหลังจากที่ไทยเราก็ลงสนามไปแล้วสองนัดนะครับยิงไปเก้าประตูยังไม่เสียประตูเลยนะครับเพราะว่านัดแรกก็ถล่มบรูไน ห้าศูนย์ แล้วเมื่อวานนี้ก็ชนะฟิลิปปินส์ สี่ศูนย์ มาถึงช่วงบ่ายของวันนี้ครับ นักเตะทีมชาติไทยก็ออกเดินทางและไปถึงอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าประเทศอยู่ไม่ห่างกันมากนักครับซึ่งเกมระหว่างไทยกับอินโดนีเซียจะเตะในอีกสองวันข้างหน้านี้ครับวันพฤหัสบดีจะเตะเร็วกว่าเดิมคือเริ่มเกมในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเวลาอินโดกับเวลาของไทยก็เท่ากันนะครับเนื่องด้วยปัญหาด้านความปลอดภัยจากกรณีที่เคยเกิดโศกนาฏกรรมในฟุตบอลลีกของอินโดนีเซียแฟนบอลตีกันที่ คานจูรูฮันสเตเดียมครับจนมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า รายสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สามครับไทยพบอินโดนีเซียที่สนามเกโลราบุงกาโนหรือสนามเสนันยานเดิมนั่นนะครับแฟนบอลเจ้าถิ่นก็แห่ซื้อตั๋วเต็มความจุ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งสมัยเป็นสนามเสนายันเนี่ยสนามแห่งนี้จุได้ถึง หนึ่งแสน คนนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งครับก็น่าจะทำให้เสียงเชียร์ของแฟนอินโดนีเซียกดดันขุนพลนักเตะของไทยเราได้มากพอสมควรทีเดียวครับ มาดูตารางรวมคะแนนในกลุ่ม เอ ครับไทยนำเป็นจ่าฝูงจากการชนะสองนัดรวดมีหกคะแนนเท่ากับอินโดนีเซียแต่เรามีผลต่างประตูได้เสียดีกว่านะครับหลังเตะกับอินโดนีเซียแล้วก็จะกลับมาเตะกับกัมพูชาครับมาเตะที่บ้านเรานะครับที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตอีกหนึ่งเกมในวันที่สองมกราคมทีมที่จบอันดับหนึ่งและสองของกลุ่มหลังจากลงเล่นครบสี่นัดก็จะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปไขว้เจอกับอันดับหนึ่งและสองในกลุ่ม บี ต่อไปนั่นเองครับ มาดูที่วงการจักรยานของไทยเรากันบ้างนะครับนายกเทศมนตรีอำเภอทองผาภูมิครับก็ยืนยันความพร้อมหากได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานในซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามส่วนการแข่งขันจักรยานประเภทถนนและเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามเรียกว่าเป็นการประเดิมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็พร้อมต้อนรับนักกีฬาและนักท่องเที่ยวสู่จังหวัดกาญจนบุรีครับ โดยในวันนี้ครับคุณประเทศบุญยงนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิประกาศมั่นใจความพร้อมในการร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานถนนและเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามที่หนึ่งที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมต้นปีหน้าบริเวณเขื่อนวชิราลงกรณ์ทั้งในส่วนของการต้อนรับนักกีฬาและนักท่องเที่ยวยิ่งไปกว่านั้นยังเชื่อว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานในกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ได้อย่างแน่นอนครับหากจังหวัดกาญจนบุรีได้รับเลือกให้เป็นจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ด้านพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวเสริมว่าสมาคมจักรยานจัดการแข่งขันรายการนี้มาเป็นปีที่ สิบสอง ติดต่อกันแล้วแต่ครั้งนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด หรือกาญจนบุรีเกมส์ด้วยนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมของปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ก็คือปีหน้านั่นเองครับ ส่วนที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยวันนี้ครับพันตำรวจโทกุลทนประจบเหมาะนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารสมาคมไปถวายแจกันดอกไม้และลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ขอพระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ผมลาไปเลยสวัสดีครับ